สองไป
นิ่งแล้ว <laughs> ว่าแล้วเป็นว่าคนวิ่ง
หนุ่มต้นคนอุบล
เอาแมงของของมันมันบ่อยากเอานี้ไร
มันนี่ มันแลนแล้วแลนไปซอยมันเดิน อวยมันจะหลุดมือ
เพื่อไม่ใช่โอเค
ไปมัดเสือกอยู่ไสแล้ว
ใช่แล้วว่ามัน
เด้ หางแบบเนี้ย
เอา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 
นับ
นับนับ หนึ่ง สองไป
ไปฝ่าไปซอยมันน่ะ สวยงาม ติดไหมนี่ คือเอียงแนวนั้น บักน้องมันแลนโมเป็น พอหรือยัง
หนึ่ง สอง ไป
สวยจริง แบบงาม
อยู่วะอยู่วะ
นิ่งแล้ว
ไม่ค่อยดึง
ทำไมตอนน้องวิ่งมันมันลง เพราะวิ่งไม่ไปเหรอ
เพราะเพราะเพราะว่าเนี่ยแม่เดี๋ยวหนูบอกนะเพราะ
เพราะอะไร
เพราะว่าหนูปล่อยเชือกสั้น
เหรอ นิ่งมากเลย หาง หางไม่ค่อยยาวเนาะ เสียงดังมากเลย จะเอาอะไรขึ้นครับ
ฮะเราคงบินครับ
อ่า ตายแล้ว ถ่ายอยู่ ขึ้นมางามนึง บอบอให้มันแลนเองเนี่ย
โอ้ยเรียนยาก
ให้ให้พ่อแลนเด้อให้ให้บักอ้ายโยน ลองแลนเองมึงแน่จังสิหูซึกว่ามัน เออ
เดี๋ยวลองจับแบบนี้ดูไม่เหมือนกัน เออพร้อมเรียน นึกสภาพเหมือนไอ้เต๋อเนี่ย เอาเปิดไฟอ่ะ
มีไฟนำโอ้ เครื่องบินติดไฟนะครับ
เฮ้ยถ้าเกิดเรียนนี่ก็ได้เนาะ
บอบอบอเกิดบ่ต้องแลนให้มันแลน
ก็ได้
ให้ให้มันได้รับฟิวของการแลนเป็นยังไง
ทาย
ก็ถ่ายทำหน้าปกไง
เพื่อ
เออคนละข้างอยู่คนละฝั่ง
ก็ได้ ยิ้มเลยเหรอ
ยิ้มสิ
ยิ้มได้หนู
นิ่งสักซ้ำ ไหนล่ะ เอาเอาเห็ดตรงๆซะก่อน เออ
เสียงเนี่ย พอแล้วมั้ง
เออ พอแล้ว <laughs> หน้าตาบักอ้วน
ออก ออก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 
เออถาเบิ่งถาเบิ่งถาเบิ่ง
แม่ออกเด้อมันเอียงเด้อตัวนี้ตัวนี้มันเอียง
เอียงไปทางไหน
ถังเติม
ฉันควรจะถ่ายข้างนี้หรือว่าไปถ่ายข้างนู้น
ขยับออกไปไกลๆหน่อยนิดนึงก็
นี่ว่าจะถ่ายแบบนี้เหรอ
แม่มันตรงไหม
ไม่ตรง
มันเอ็นลงมานิดนึงใช่ไหม
คือแบบไปอยู่ฝั่งน่ะ
มา เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ ใส่เสียงไปเลย
ไปไปเสียนเจ๊ออกงี้
รอบสอง
ออกงี้จากกว้างครับ
รอบแรกเงียงนะครับ
เอาทีเอาที
เริ่มมาลุก
เอาเอาเอา หนึ่ง สอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ย
หนึ่ง สอง เออ
จะเรียนไม่อย่างโหด
บ่ต้องแล่นแห้งเห็นบ่เกิดมันแล่นเป็นมันก็บ่ลง แค่เฮาปล่อยไปน้ำตามลมมัน
นี่หลี
เป็นน้ำคนแล่น <laughs> ว่าแล้วเป็นว่าคนวิ่ง
ว่าเลี้ยวไรจึงหลบเหนื่อย
ใช่ล่ะธนู
มันแปลวขางอยู่หรือไงมัน ปีกมันหักยังวะ
นัด
ฮะ
เราทุกคนไปทาง
ปล่อยปล่อยปล่อยเลยปล่อยเลย
เดี๋ยวเขาลองจับเลยนะ จับเลย
มันก็ยังไม่ลมตัว
เอาจับเบิ้งอ่ะ
มันสิตึงวะ
เฮ้ยเมื่อย
บ่เคยตึง
เออ
ย้อนบ่เคยมีลม ว่าไม่แห้ง
เออ เดี๋ยวไปฟูเขา
อู้โห
ฟูไปแล้ว
พอที่หนูบุกเจอเลยเวลาลมแห้งเลย แสดงว่าลมแห้งมันเนาะดูแห้งอยู่
สนุกดังอยู่ปะ
เอาเอาเอา
วายุนี่มันวาวเติมหนึ่งปีกบวกภาพหนึ่ง
อู้เสือกเหงา
นี่
ใช้ไปมาแต่ใช่นี่
ดังอยู่ดังอยู่
เดี๋ยวเราเป่ากัน
ดังอยู่ดังอยู่ โอ้ยมันเก้าหวัง
สองดวงเหี่ยงกัน
ครับพี่น้อง ปล่อยไปสองดอกครับนี่ แบบเมื่อวานเลยครับ แต่ว่าเป็นตัวนี้เป็นสนูของ สนูของเซียนเตอร์ครับนี่ลำร้อยยี่สิบเซนครับตัวนี้ เอาหน่อยครับนี่ ดิได้ยินอยู่ปะ
เอาเอาคือติง
นี่ตัวนี้เป็น ตัวนี้วาวกล้องพี่น้องใช่ไหมนี่ครับ ลมมันไปทางขวาครับนี่
ใหญ่ไปกู
ครับพี่น้องคำเมื่อครับวันนี้ครับ ก็ วาวมาเรียนครับวันนี้ ตอนนี้ประมาณหกโมงแรงนะครับ วาวก็ ขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วพี่น้อง ลมเบาๆครับแต่ว่ากับเพราะแรงใดอยู่มันนี้ มัน โมแห้งสมุหวานเนาะแต่ว่าก็อยู่ลมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนุ่มต้นคนอุบลน้ำเนยนะครับเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็มุ้ยไว้ครับนุ่มต้นจะขอตัวกลับบ้านนะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
หนุ่มต้นคนอุบล